ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผมตะไนห้วยราชครับ มีผ้าพี่น้องมาเบิ่งเขาครับผม เพิ่งได้น้ำวัง ไอ้ พายุ เข้ามานะครับนู่ออกนู่อื่นอิหยังหันละครับผม เออเออ ปุ่น ทีมงานวานปุ๋ยครับผม ให้เมื่อวานปุ๋ยให้ครับสองกระสอบ จักวานถือบิ่งโมถือครับผมนี่ต้องฟ้าไปเบิ้งครับพี่น้อง <laughs> ไปวานน้องพื้นแต่ละงานเขาเลย <laughs> เออนี่เพิ่งได้น้ำนะครับเขาเตี้ยๆนึงครับ <laughs> เออนี่ เดี๋ยวไปเบิ้งวันครับผมวานถือบิ่งถือหยังบ่ครับพี่น้อง ติดตามครับมา งานเขาเลยเขาวานบ่ถือบิ่งงานวานหน้าผู้อื่นนั่น โอ้ถืออยู่ครับผมถืออยู่ มา ไปพี่น้องติดตามครับผม เป็นวานแนวใดครับ ไปรีบๆแท้ สองเครื่องครับผม <laughs> เออ ที่จริงว่านเองครับผมพี่น้องแต่ว่า เมื่อยครับไปบ่ไหวน้ำมันไหลายครับ เหลืออยู่สองกระสอบเอ้ยให้กระเจ้าเมื่อวานให้ครับผม <laughs> เนี่ย ได้มนุษย์ต่างดาวมาวานปุ๋ยให้ครับผมมือนี้ สั่งมาจากต่างดาวเบิ้งกระโลดครับหมวก <laughs> เมื่อยได้ครับวานเองอยู่สองมือครับผม ไปบ่ไหวครับน้ำมันไหลายยางดู เฮ้ครับผม
จวด
จวด มาถังลมเท่าไหร่งานเขาได้นั่นน่ะเป็นตะลมเถอะ แม่แน่วะล่ะ
โอ้ลงไป
เดี๋ยวซอยจับก่อนครับ
ยังไงก็อยู่ในนาของเจ้าของ
โอ้ยสิว่าถูกเว้ย ผมลงไปน้ำมองหน้าอยู่ดีมันบ่โอ
พอพอพอ้
ย
นู่นเอา น้อย
มันจะล่มมีดีตัวจะได้จับไว้ตัวนี้ บ่ได้ได้ว่างบ่ได้เลย
ๆบอกให้ไอ้นี่นี่ ปล่อยจวด
จวด คือบ่จวดล่ะ
จะบังเขา
<laughs> มันคือตัน เต็มแล้ววะ
แล้วเพื่อน
เอาเอาไว้จะใส่กลับขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ
ว่าไม่ได้เกี่ยวหรอกล้มหมด
โว้ยลงเนี่ยเขาย่างลงไปเพียงใดเองหัวเข่าหนึ่ง นี่เข้าครับผม
เกี่ยวเลยครับ เกี่ยวทัก
ฮะ เท่อีกนะ เอาเท่กับเท่
โอ้ไม่เต็มไม่ไป มันต้องเต็มถัง
เอาเต็มก็เต็ม มันจะล่ม
หาใส่ถังไว้ก่อน
เอาเขาอุ้ยเงี้ย เอาไปเท่ใช่หน้าบุญน่ะเออ ล่มนี่เดียวก็มาจับล่มนี่นี่
ไหนแตนอยู่ไหน
หัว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 คือปล่อยน้ำบ่อุ้ยไปของฉันน่ะ อุ้ยบ่นั่น
มันมีแต่ลม
<laughs> พี่น้องว่าปล่อยปุ๋ยออกเว้ย ลงมองเดียวก็ล่องเมืองแล้วล่มแล้วครับผม ลุกไว้มาเนี่ย ไปต่อครับผมพี่น้อง นี่ จัดไป มันบ่ไหวเลยครับผมพี่น้องเลยให้เพื่อนมาวานให้ครับ จวดจวดจวดเลยครับผม มาโดนกันแล้วครับสันบ้านเองนี่ห้วย เฮ้อ โดนเติบอยู่แล้วครับ ยังอีกวิ่งหนึ่งครับผม วิ่งอีกแป๊บเดียวน้อยๆ อัดไป ล่มดีขนาดครับผม ล่มว่อยๆเลยครับ ล่มเริ่มเปลี่ยนทางแล้วพี่น้อง เอา ไอ้เรียกกลับมาเด้อมันจะห่วยห่วยพ่อบ่นอบาดนี่เนาะ บ่พ่อหรอกครับเดี๋ยวบุยตามไปครับผม ขาดอยู่หน่อยนึง <laughs> หน่อยอีหลีเพราะโอ้
พอดีเลย
<laughs>
จะเทตรงนี้
เอา อีกยังน้อยฝนมาอีก น้ำนี่หลายโพด เพราะว่ามันหัวก็มา จัดไปครับผมพี่น้องสีแล้วแล้ว กับมนุษย์ต่างดาวครับ <laughs> เบิ่งเอาครับผม มนุษย์ต่างดาว สั่งมาจากดาวอังคาร เออช่วงอันนี้มีแต่หญ้าครับผม เอาเอาจัดไปหญ้ากันหญ้า เรียบร้อยครับผม แป๊บเดียวครับ ฮะ ไหนอะ ไหนอยู่อะ
ไปสามยัง
โมโหแล้ว <laughs> เดี๋ยวใช้เบิ้งอันหนึงครับพี่น้อง เบิ้งเขาครับผม เขามันตั้งท้องแล้วก็มีครับผม <laughs> อีกตุ้มหนึ่งหัวก็เป็นกาอยู่ ที่เฮ็ดจังไดบัด <laughs> นี่สู้มางามนี่ตั้งท้องไปแล้วครับ งานเขาเลย เกี่ยวสองเทียสามเทียพุ่นละปีนี้ เอา เดี๋ยวออกไปทาเพื่อนอยู่ข้างนอกครับ เพราะว่า หนทางมัน ไปยากครับผม เบิ่งรถเพิ่นสิออกมาได้บ่ ต้องหันรถผมมาติดครับผมนี่ ไปเลี่ยนออกไปข้างนอกครับ อย่าจมได้ออกมา เออเออเออ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง คนมีเงินเฮ็ดหน้าครับผม นี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งเอาครับนี่ เบิ่งใบปุ๋ยครับ โอ้เบิ่งใบเขาที่โดนปุ๋ยครับผม เนี่ย เล่นของแพงเลยครับผม สอบละเจ็ดร้อยแปดสิบ นี่ครับ หน้าบ่ถึงสี่ไรครับผม เออหมดไปสี่กระสอบ กว่าอีกต่างหากครับเบิ้งใบมันรวดครับผมนี่ <laughs> เบิ้งหน้าเบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเอา ใบจนเออเขียวว่ามันยังรวดพี่น้อง นี่ครับคนมีเงินเฮ็ดหน้าครับผม บ่ต้องห่วงครับ ใบจนเออ เขียวกว้าง <laughs> คนมีผมบ่อยากเฮ็ดหน้าอยู่ไกลคนมีเงินเป็นสี่แหละครับ เขาเฮาก็จิ ตั้งครับผมจิบ่ใบกว้างครับพุ่น โอ้บ่ บ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหนักปานเพิ่นครับผม เออโอ้เพิ่งเอาครับ นี่ สุดยอดครับ คนมีอ่าเขาเรียกคนมี กระตังครับผมเห็ดหน้า <laughs> หน้าใกล้ๆกันครับผม อายเพิ่นทุกปีครับ <laughs> พี่น้อง รุ่นครับรุ่นว่ารถจิติดบ่ อย่าลงหน้าเด้อ บ่ลงครับผม ห่วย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  เอาประตูไว้นะเอาประตูไว้ ไปแล้วครับเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวล้างกระสอบก่อน จะล้างกระสอบ อืม ไปครับผมเรียบร้อยพี่น้อง โว้น่ะ โซเฟอร์รถเกียวนะครับ <laughs> เมื่อกี้เห็นเขาถอก <laughs> เห็นเขาตั้งท่วงครับผมบอกว่าผมจองเด้อท่าน <laughs> เพิ่นจีว่าปิดเขาสิบหาครับผม แต่ว่ากับสิบหาอีหลีปนครับ เพิ่นเสียวรถมาเกี่ยวครับผมเออ ไป ครับผมเรียบร้อยครับ แป๊บเดียวครับผมให้กระเจ้ามาวานให้เมื่อยวานได้เจ้าของวานเองได้ประมาณเอ่อเจ็ดแปดกระสอบครับน้ำมันหลายครับ สิปล่อยออกก็เสียดายย่านฝนบ่มา มันพึ่งมาให้ ก็เลย ดันว่านไปครับ เมื่อยที่แหละครับผม โทรสั่งมนุษย์ตั้งดาวมาเลยครับ แป๊บเดียวครับปื้อปาดปื้อปาดปื้อปาดสองกระสอบ พอสามสิบนาทีเลยครับผมเรียบร้อย ไปแล้วอาดลาด ห่วย ขี้แห้งเนี่ยหม้อไส้ เอ้า ติดตามครับผมตอนนี้หวยราชศิวะสีแก้วมือนี้ว่าได้ไปหาอยู่หากินหรอกครับผม ข้ามาวานปุ๋ยครับ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านที่กันล่างกระสอบก่อนครับผมให้เพิ่นกลับก่อนครับเอ้า กลับบ้านคือกันครับผมเดี๋ยวไปล่างจบคลิปเลยครับไปล่างกระสอบสวัสดีครับผม